ที่ผ่านมานี่แหละครับ ประมาณช่วง หนึ่งประมาณเดือนหนึ่งมาแล้วแหละที่ว่ายอดมันก็หายไป เกือบครึ่งนะและยิ่งช่วงเปิดเทอมมาเนี่ยอาทิตย์กว่ามานี่บอกว่ายิ่งหนักใหญ่เลย หนักเลยละคนหายไปเลย ดูดูปิดหูปิดตาเลยอะ แก๊สนี่ขึ้นมาเป็นเดือนแล้วนะครับ มีผลเลยล่ะ จากผมที่ว่าเคยเคยจ่าย จะเคยได้กำไรล่ะต้องเอากำไรจะมาเป็นต้นทุนอีกอะจากได้น้อยอยู่แล้วนะ <laughs> ค่าแก๊สมันขึ้นอะ เป็นเดือนแล้วล่ะที่เขาขึ้นมาเนี่ยขึ้นหลายบาทด้วยนะเรื่องราคานี่ก็ยังนะครับ เพราะว่ามีแต่พวกขาประจำที่มาพวกคนที่รู้จักเคยเคยช่วยเหลือเราอะแล้วก็ขึ้นไม่ได้อีกอะคนใหม่คนเก่าเราขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ของเนี่ย เราก็ต้องขายตามราคาเดิมที่เราเคยขายนี่แหละ ขายตามปกติเลยครับ โอ้ดูแลหน่อยนะครับแบบอะไรก็ได้ที่มันมาดูแลแบบมันมันเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่ค่าแก๊สอย่างเดียวนะครับ ค่าหมูค่าไก่ค่าอะไรอะทุกอย่างมันขึ้นหมดเลยอะ ขึ้นหมดเลยก็ต้องเป็นต้นทุนไปอีกอะแทนที่จะแบบมีกำไรบ้างนิดหน่อยอะไรก็ต้องมาเป็นต้นทุน ค่าพนักงานค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรขึ้นหมดเลยผมก็ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ มันก็มันขึ้นอ่ะ ก็ก็อยากให้ช่วยเหลือช่วยมามาดูนะครับ ดูหน่อยนึงก็ได้ หรือว่ามามองเห็นมั่งก็ได้ครับจะให้รู้ปัญหานะครับ เนื้อติดมันหมูกรอบพวกผัดเผ็ดเนี่ยครับผัดเผ็ดผัดกะเพราก็ยังเหมือนเดิมครับร้อนแรงเหมือนเดิม ร้อนแรงเหมือนเดิมครับขอบอกเลย <laughs> ทุกเมนูก็เด็ดได้เยอะเหมือนเดิมนะครับอลังการเหมือนเดิมกำลังจัดจ้านครับรสจัดจ้านให้เยอะครับ ให้เยอะจัดจ้านอิ่มคุ้มครับอร่อยเด็ดทุกเมนูนะครับ ที่ถนนสืบสิรินะครับ สืบสิริหนองจะบกตำบลหนองจะบกครับอยู่ติดกองช่างเทศบาลนะครับเพจก็มีของลุงแซมก็มีนะครับแซมโคราชครับแล้วก็เพจก็ ครัวลุงแซมอร่อยเด็ดทุกเมนูครับ ก็มีติดตามทางเพจได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม สอง เก้า สาม สี่ครับโทรได้ครับ ต่อได้เบอร์ร้านเลยครับสั่งอาหารสั่งอะไรได้ครับ